วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องคำที่ผสมด้วยสระเอะไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระเอะไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดได้ค่ะ คำที่ผสมด้วยสระเอะไม่มีตัวสะกดนะคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นประกอบไปด้วยสระเอและสระอะ สระเอะเขียนไว้ข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะต้น และคงรูปสระไว้เมื่อไม่มีตัวสะกดค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ กอไก่เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระเอะ อ่านว่ากอเอะเกะ คำที่ผสมด้วยสระเอะไม่มีตัวสะกดนะคะ ขอเอะเค ตอเอเต มอเอะเม หอเอะเฮ ปอเอเป ชอเอเช จอเอเจ ลอเอเละ ทอเอเท เละเทะ กอเอเก กออากาเกะกะค่ะ คำที่ผสมด้วยสระเอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ เมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้นะคะ ก็คือรูปนี้นะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ กอไก่นะคะ เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระเอะนะคะ มีตัวสะกดก็คือบอใบไม้อ่านว่า กอเอะบอเก็บนะคะ นักเรียนสังเกตว่าสระอะนะคะ จะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คู้นะคะ หากมีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ ให้เขียนไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่2ค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะกรอเป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระเอะนะคะ มีตัวสะกดก็คือดอเด็กอ่านว่า กรอเอะดอเกร็ดนะคะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ กอไก่ผสมสระเอะมีกอไก่เป็นตัวสะกดอ่านว่ากอเอะกอเกก จอจานผสมสระเอะมีกอไก่เป็นตัวสะกดอ่านว่าจอเอะกอเจก จอจานผสมด้วยสระเอะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดอ่านว่าจอเอะบอเจ็บ ยอยักษ์ผสมด้วยสระเอะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดอ่านว่ายอเอะบอเย็บ ซอโซ่ผสมด้วยสระเอะมีงองูเป็นตัวสะกดอ่านว่าซอเอะงอเซง ตอเต่าผสมด้วยสระเอะมีงองูเป็นตัวสะกดอ่านว่าตอเอะงอเต็ง หอหีบผสมด้วยสระเอะมีนอหนูเป็นตัวสะกดอ่านว่าหอเอะนอเห็น ปอปาผสมด้วยสระเอะมีนอหนูเป็นตัวสะกดอ่านว่าปอเอะนอเป็น มอม้าผสมด้วยสระเอะมีนอดอเด็กเป็นตัวสะกดอ่านว่ามอเอะดอเม็ด หอหีบผสมด้วยสระเอะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดอ่านว่า หอเอะดอเห็ดค่ะ เรามาทบทวนคำที่ผสมด้วยสระเอะมีตัวสะกดกันนะคะ กอเอกกอเกก จอเอกกอเจก จอเอบอเจ็บ ยอเอบอเย็บ ซอเองอเซง ตอเองอเต็ง หอเอนอเห็น ปอเอนอเป็น มอเอดอเม็ด หอเอดอเห็ดค่ะ นักเรียนไปฝึกอ่านทบทวนกันนะคะ เรามาสรุปคำที่ผสมด้วยสระเอะกันค่ะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ สระเอเป็นสระเสียงสั้นประกอบไปด้วยสระเอและสระอะค่ะ สระเอเขียนไว้ข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะต้น และคงรูปสระไว้เมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าตอเอเต เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะต้นค่ะ ตัวอย่างเช่น ตอเอะงอเต็งนะคะ นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันค่ะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนโยงคำที่ผสมด้วยสระเอะที่ใช้ตัวสะกดเดียวกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า เม็ดกับคำว่าเห็ดนะคะ ตัวสะกดตัวเดียวกันก็คือดอเด็กนะคะ ให้นักเรียนโยงให้ถูกต้องนะคะ เราพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ